วันนี้มาไลฟ์นะคะ ให้ความรู้เรื่อง คนที่สร้างฝันให้เป็นจริงได้นะคะ เขารู้สิ่งนี้ อ่า วันนี้จะมาแบ่งปันเรื่องนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้นะคะ สัญญาณชัดไหมเอ่ย อ่า หนึ่งสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่คนที่ประสบความสำเร็จและพิชิตฝันของตัวเองได้นั้น เขารู้ความลับนี้ อ่า หลายๆคนอาจจะไม่รู้ คนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยทุกคน เขามีเวลา คิดถึงแต่สิ่งที่เขาชอบ ดูแต่สิ่งที่เขาชอบ สนใจใส่ใจแต่สิ่งที่เขาชอบ จนไม่มีเวลาสนใจอะไรที่เขาไม่ชอบเลย นึกออกไหมคะ ย้ำฟังดีๆนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จหรือสำเร็จใหญ่ๆ สำเร็จระดับโลก คนเก่งๆ คนที่ทำอะไรก็สำเร็จ เขาเอาพลังของเขาไปโฟกัส สิ่งที่เขาสนใจใส่ใจ สิ่งที่เขาชอบเท่านั้น วันๆคิดถึงแต่สิ่งที่เขาชอบ คิดถึงแต่สิ่งที่ชอบ เห็นแต่สิ่งที่ชอบ จนไม่มีเวลาไปสนใจไปคิดถึงสิ่งที่เขาไม่ชอบ ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไป คนทั่วไปเนี่ย เอาเวลาไปสนใจแต่สิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ นึกออกไหมคะ แต่คนสำเร็จระดับโลก คนสำเร็จใหญ่ๆทุกคนหรือบรรลุเป้าหมายของเขา เขาเอาเวลาไปสนใจแต่สิ่งที่เขาชอบเท่านั้น จนไม่มีเวลาเหลือที่จะไปสนใจเรื่องที่เขาไม่ชอบเลย คิดถึงเป้าหมายที่ชอบ ความฝันที่ชอบ รถที่ชอบ บ้านที่ชอบ ความรักดีๆที่ชอบ สถานที่ท่องเที่ยว ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ชอบ เขาไปสนใจแต่เรื่องนี้ เวลาคุณเอาพลังงานของตัวเองเทไปที่ไหนนะ สิ่งนั้นมันจะเริ่มฟอร์มตัวเป็นสิ่งที่จะมาปรากฏตรงหน้าแล้ว นึกออกไหมคะ คุณเทพลังงานไปสนใจเรื่องไหน คุณให้ค่าสิ่งไหน สิ่งนั้นจะเริ่มฟอร์มตัวมาปรากฏตรงหน้า ถ้าคุณไปสนใจคนลบๆ คนลบๆ ก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ ถ้าคุณไปสนใจคนบวกๆ คนบวกๆ ก็มาสู่ชีวิตคุณ ดังนั้นคนสำเร็จรู้ความลับนี้เป็นสูตรของไอน์สไตน์นะคะ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง E คือ energy คือพลังงาน เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง คือสสารหรือสิ่งที่จับต้องได้ แล้วมันจะมาปรากฏตรงหน้า ทุกอย่างจะถูกสร้างจากโลกของวิญญาณก่อนเสมอ วิญญาณคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือพลังงาน เวลาคุณใส่ความรู้สึกเข้าไป ใส่ energy ใส่ความสนใจ คิดโฟกัส ใส่พลังงานสิ่งไหน สิ่งนั้นมันจะเริ่มฟอร์มตัว สุดท้ายจะเป็นสิ่งที่มาปรากฏตรงหน้า มันจะเป็นแบบนั้นเลย มันแยกออกจากกันไม่ได้ ทุกอย่างต้องมีวิญญาณก่อน มีพลังงานก่อน ก่อนที่จะเป็นสสาร ถ้าคุณไม่มีวิญญาณ ไม่มีพลังงาน จะไม่เป็นสิ่ง จะไม่มีสสารเลย จะไม่มีสสาร จะไม่มีสิ่งที่จับต้องได้ ต้องมีพลังงานก่อนเสมอ เช่น อะไรจะมาปรากฏตรงหน้าคุณ คุณต้องมีความคิดก่อนเสมอ ก่อนที่จะมาจับต้องได้ ต้องคิดก่อน อะไรที่มีในหัวสุดท้ายมันจะมีในมือ เคยได้ยินไหมคะประโยคนี้ อะไรที่คุณไม่มีในหัวเลย มันจะไม่มีในมือคุณ มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ เช่น ไม่เคยคิดถึงพันล้าน คุณจะไม่มีโอกาสถึง คนที่เขาไปถึงพันล้านได้ เขามีความคิด หรือ เอ่อ มีคนที่เขาขับรถเบนซ์ เขาต้องมีมันในหัวก่อน ก่อนที่จะมีมันในมือ บางคนไม่กล้าคิด ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งจะคิดเนาะไหมคะ มันก็เลยไม่มีในมือ เวลาคิดปุ๊บ โลกนี้จะเริ่มจูน ผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ไอเดีย มาให้คุณ action ไปสู่สิ่งนั้น ไปสู่สิ่งที่คุณอยากได้ เช่น ยกตัวอย่างนะ เพื่อนมีความฝันอยากจะขับรถเบนซ์ อ่า เคยแนะนำเพื่อนเนาะ ตั้งเป้าหมายไปก่อนเลย เสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ แต่ดูทุกวัน เทพลังงานไปใส่มันทุกวัน เสร็จปุ๊บ อยู่ๆก็ได้งานใหญ่เข้ามา ใช่ไหม ได้งานใหญ่ มีรายได้เยอะ สุดท้ายก็ได้สิ่งนั้นมาปรากฏตรงหน้า เห็นไหมคะ เขาจะให้เป็นไอเดีย เป็นโปรเจกต์ เป็นลูกค้า ในการที่คุณจะ action ไปสู่สิ่งนั้น อย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ เพราะว่าสูตรมันคือเทพลังงานไปสน- สนใจเรื่องไหน สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณจงเลือกเทพลังงานไปใส่สิ่งที่คุณชอบเท่านั้น คนที่ชอบ สุขภาพที่ชอบ หุ่นที่ชอบ บ้านที่ชอบ รถที่ชอบ ความรักที่ชอบ อะไรที่ชอบอะค่ะ มีเวลาเทไปไปใส่สิ่งนั้น จนไม่มีเวลาเทพลังงานมาใส่สิ่งที่ไม่ ไม่ชอบเลย แต่คนสนใจ คนส่วนใหญ่นะคะ อยากได้สิ่งดีๆใช่ไหมคะ แต่เทพลังงานมาใส่สิ่งที่คุณไม่ชอบ มันเลยเข้ามาในชีวิตเรา เทพลังงานไปใส่สิ่งไหน ความสนใจใส่ใจอะ จักรวาลนี้เขาไม่ได้สนนะว่าเราชอบหรือไม่ชอบ เขาสนว่าคุณเทพลังงานไปใส่สิ่งไหน เขาจะส่งสิ่งนั้นให้มาปรากฏตรงหน้าคุณ เก็ตไหมคะ อันนี้แพะลึกนิดนึงนะ เช่นยกตัวอย่างนะคะ ฉันไม่ชอบเลยคนโกหก ยกตัวอย่าง ผู้หญิงคนนี้ชอบพูดว่า ฉันไม่ชอบเลยคนโกหก คุณเทพลังงานไปใส่คนโกหก โลกใบนี้จักรวาลนี้จะส่งกลับคืนมาให้เป็นคนโกหกเข้ามาในวงจรชีวิตคุณ คุณจะเจอ เจออยู่นั่น ถ้าคุณไม่เลิกเทพลังงาน คุณต้องไปเทพลังงานคนที่แบบซื่อสัตย์ซื่อตรง เท่านั้น เขาบอกว่า พูดอย่างไรเราจะได้อย่างนั้น หรือเกลียดสิ่งไหนเราจะได้สิ่งนั้นเนอะไหมเพราะว่าไปเทพลังงานใส่สิ่งนั้น สมการที่ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้เลย E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง E คืออะไรคะ energy คือพลังงานไปใส่พลังงานใส่ตรงไหน สิ่งนั้นมันจะเริ่มฟอร์มตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มันจะเริ่มฟอร์มตัวแล้วอับราฮัมฮิกส์ผู้นำจิตวิญญาณเรียกว่า vortex มันเริ่มฟอร์มตัวแล้วเหมือนน้ำวนอะสุดท้ายมันจะมาปรากฏตรงหน้าแล้ว มันเป็นคลื่นพลังงานหมดเลยค่ะบนโลกใบนี้เราก็แค่พลังงานพลังงานหนึ่งมาอยู่ในร่างนี้ นะไหมคะเป็นวิญญาณ สุดท้ายแล้วก็จะแตกดับก็เป็นดินน้ำลมไฟคืนสู่ดินสู่ธรรมชาติ แต่ไม่ตายเลยคือพลังงาน จะเชื่อมโยงกันด้วยพลังงาน เราปรารถนาสิ่งไหนเราอยากได้สิ่งไหนเราเทพลังงานไปสู่สิ่งนั้น ยกคลื่นพลังงานให้เสมอกันและสุดท้ายมันจะถูกจับเข้าคู่กันมันจะมาปรากฏตรงหน้า คำโบราณถึงบอกว่า ศีลเสมอกันจะสมาคมกันคลื่นเดียวกันจะเจอกัน คนที่เขาคลื่นสูงๆนะคะคลื่นสูงๆเขาก็จะเจอคนสูงๆคนที่แบบคลื่นเดียวกันอย่างไรเป็นต้นหรือแม้กระทั่งบ้านรถมันก็จะมีคลื่นพลังงาน คุณไปสังเกตนะถ้าคุณขับรถโตโยต้า ก็จะมีคลื่นพลังงานโตโยต้าแต่ถ้าคุณไปขับรถเบนซ์คุณก็จะมีคลื่นพลังงานรถเบนซ์มันคนละคลื่นนะ คนละ feeling คุณเข้าใจไหมคลื่นคือ feeling จิตวิญญาณคือความรู้สึก พลังงานคือความรู้สึก energy คือความรู้สึก ฝรั่งมีประโยคหนึ่งกล่าวว่า feeling is the secret feeling is the secret เขาจะรู้เรื่องนี้คนที่รู้จริงนะรู้ลึกรู้จริงเขาจะรู้ความลับของทุกสิ่งคือความรู้สึก รู้สึกแบบไหนได้แบบนั้น รู้สึกดีได้ดีรู้สึกไม่ดีได้สิ่งไม่ดีกลับคืนมา มันเป็นแบบนั้นมันคือธรรมชาติของโลกใบนี้ทำงานแบบนี้วันนี้จะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์นะคะให้คุณเข้าใจ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง E คือ energy คือพลังงานพลังงานคือความรู้สึกของเราล่ะเทไปใส่สิ่งไหน เท่ากับคุณบอกโลกใบนี้ฉันเอาอันนี้นะ สิ่งโลกก็จะส่งสิ่งที่คล้ายๆกับคุณที่เทพลังงานใส่กลับมาสู่ชีวิตเรา สนใจคนแบบไหนหรือสนใจเรื่องไหนคุณจะได้สิ่งนั้นเพิ่ม สุดท้ายแล้วนะคุณจะได้แบบนั้นเลยเช่นคุณสนใจเรื่องนี้สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้อยากได้ไลฟ์สไตล์แบบนี้ คนที่เขาได้ชีวิตที่ไม่คาดคิดน่ะจริงๆอ่ะเขาเคยคิดไว้แต่เขาคิดอารมณ์ประมาณว่าถ้าได้แบบนี้ก็คงจะดีเนาะ เขาเคยเห็นก็เคยผ่านตาเขาเลยสักอย่าง แล้วเขาคิดขึ้นมาว่าถ้าได้แบบนี้คงจะดีเนาะ สุดท้ายมันก็มาปรากฏตรงหน้า ทุกอย่างต้องมีในหัวก่อนทุกคนไม่งั้นไม่มีแต่มันจะมีประโยคบางประโยคที่ว่าไม่คิดไม่ฝันเลยจะ ว่าจะได้สิ่งนี้ว่าสิ่งนี้จะมาปรากฏตรงหน้าเพราะเขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงที่เขาพูดแต่จริงๆแล้วเขามีในหัวของเขาแล้วเขามีในความคิดของเขาแล้วว่า ถ้าได้แบบนี้ก็คงจะดีเนาะอารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้อยู่ในอารมณ์ปล่อยวางด้วยจะมาทำงานแบบ ทันทีอะ นึกออกไหมคะถ้าได้แบบนี้ก็คงจะดีเนาะ อารมณ์ประมาณนั้นอะ ถ้าได้แบบนี้ก็คงจะดีจะได้ชีวิตแบบนี้คงจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสนใจสนใจชอบดูเสพ เป็นแบบนั้นเลยนะคะดังนั้น วันๆนะคะคุณอะถ้าคุณจะสนใจใส่ใจนะคะให้คุณสนใจใส่ใจแต่สิ่งที่คุณชอบ ชอบคนแบบนี้จังเลยชอบหุ่นแบบนี้ชอบผิวแบบนี้ ชอบคนหน้าตาดีชอบคนเก่งชอบคนซื่อสัตย์ชอบคนจริงใจชอบบ้านแบบนี้ชอบรถแบบนี้ถ้าคุณจะชอบถ้าคุณจะสนใจถ้าคุณจะดูอะไรให้เทพลังงานไปใส่สิ่งนั้น อะไรนะคะ ถ้าคุณอาอาอารมณ์นี้อารมณ์ สิบแปดวันนี้และวันอื่นๆแฟนจะทักมาหาหนูไหมคะเป็นพลังงานที่ เป็นพลังงานที่ขาดแคลนค่ะ จับ energy ได้ เป็นพลังงานที่ไม่มีเข้าใจไหมคะเออวันนี้จะบอกบอก ถ้าคุณปล่อยคลื่นพลังงานขาด ไม่มี คุณจะได้คลื่นความไม่มีกลับคืนมา นึกออกไหมคะอยากอยากคือไม่มี อยากได้ เข้าใจไหมคะ อันนี้ลึกนิดนึงนะ ตั้งใจฟังนะ ปรารถนาสิ่งนี้ถ้าคุณปรารถนาอะไรนะคะในการตั้งเป้าหมายปรารถนาเป็นสารตั้งต้น ให้จบที่เหลือรู้สึกว่าได้รับแล้ว มีแล้วได้รับแล้วเป็นแล้ว นั่นเองนะคะดังนั้น ต้องทำยังไงคะ อันนี้ดีเทลเราอาจจะไม่ค่อยรู้เนาะในความสัมพันธ์ว่าเป็นแบบไหนยังไง นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเราอยากได้แบบไหน อันนี้ไม่ไม่สามารถรู้ลึกเพราะว่าเราไม่รู้ดีเทลของชีวิตคุณแต่ถ้าคุณปล่อยคลื่นความรู้สึกขาดความปรารถนาอยู่เรื่อย นึกออกไหมคะ สิ่งขาดขาดก็จะได้กลับคืนมาได้กลับคืนมาคือไม่มี อยากได้อยากได้ก็คืออยากได้ก็คือไม่มี ต้องรู้สึกมีแล้วได้รับแล้วเป็นแล้ว อยากได้กลับมาก็คือได้แล้วอะรู้สึกให้ได้ว่าได้รับแล้วและเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ คุณอยากได้คนรักดีๆคุณก็ประเมินว่าศีลเสมอกันไหมคุณดูด้วยทุกอย่างมันมีคลื่นพลังงานนะคลื่นพลังงานจิตวิญญาณตรงนั้นเป็นแบบไหนจิตวิญญาณของเรามันมันเข้าคู่กันได้ไหม หรือ พฤติกรรมเราเป็นแบบไหนมันมีดีเทลเยอะนึกออกไหมคะ ดังนั้นคลื่นมันต้องเสมอกัน มันก็จะมีเทคนิคทุกอย่างนะคะทำไมเขาไปเกี่ยวกับจิตทำไมเขาหายไปเกี่ยวกับจิตคุณ เกี่ยวกับจิตหมดเลย ถ้าลงลึกอันนี้มันจะลึกนิดนึงนะคะ ถ้าไม่มีพื้นฐานอธิบายไปมันจะลึก ก็จะเข้าใจยากนิดนึง ทุกอย่างเกี่ยวกับจิตเราอยากได้แบบไหน จริงๆแล้ว ถ้าเรียนลงลึกนะคะ ก็คือ สามารถโน้มน้าวคนอื่นได้ กลับมาพัฒนาตัวเอง เช่น คุณอยากได้แฟนให้อยากได้แฟนกลับคืนมา คุณกลับมาพัฒนาตัวเอง คุณต้องดีขึ้น สวยขึ้น ดูดีขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนิสัยก็ต้องดีขึ้น ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเสียดาย เฮ้ยแปลกไป อย่างเงี้ยนึกออกไหมทำไมไม่เหมือนเดิม ถ้าเหมือนเดิมไม่มีใครอยากกลับมานะ เออ มันจะเป็นแบบนั้น นึกออกไหมคะ แล้วคุณก็ปล่อยขึ้นมีความสุข ความสุขไง คนอยากวิ่งเข้าหาคนมีความสุข ไม่อยากวิ่งเข้าหาคนที่รู้สึกไม่มีความสุข รู้สึกขาดแคลน รู้สึกน่ารำคาญเนี่ยไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะคะ คุณต้องไปพิจารณาตัวเองด้วย เพราะเราไม่รู้ดีเทลว่าเป็นแบบไหนยังไงในเนื้อหานะคะ แต่ว่า ทุกอย่างมาจากเรา เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองให้เป็นพลังงานบวก นะคะ และ บอกแล้วว่าถ้าเราปล่อยคลื่นขาดแคลนเราก็จะได้คลื่นขาดแคลนกลับคืนมา อืม ถ้าเราปล่อยคลื่นพลังงานมีแล้วเป็นแล้ว มีครอบครัวที่อบอุ่น คนรักกลับมาคิดได้ไหมอะ เออ คนรัก ถ้าคุณอยากให้คนรักคุณกลับมา คุณก็พัฒนาตัวเองให้มันดี และจินตนาการใช้สมองซีกขวา ให้เห็นภาพครอบครัวตัวเองกลับมารักกันอบอุ่น อย่างเงี้ย อยากได้แบบไหนอะ ก็ฝึกทำ เออ กลับมารักกันดีเหมือนเดิม อย่างเงี้ย อย่าปล่อยคลื่นขาดขาด ขาดคือไม่มี เข้าใจไหมคะ คุณปล่อยคลื่นขาด คุณโฟกัสไปความถึงความขาด โลกก็จะส่งความขาดกลับคืนมา เข้าใจไหม เขาวัดกันที่ความรู้สึก feeling คือ ก็บอกแล้วว่า feeling คือจิตวิญญาณ คือพลังงาน E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง E คุณปล่อยพลังงานแบบไหน ออกไปใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้ไม่รู้หรอกค่ะ ถึง ถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ปล่อยพลังงานไปแบบไหนใช่ไหมคะ ไปใส่สิ่งไหน สิ่งนั้นจะเริ่มฟอร์มตัว มาปรากฏตรงหน้า ปล่อยคือพลังงานขาดก็ได้ขาด ปล่อยขึ้นพลังงานอิ่มเต็มก็ได้อิ่มเต็ม ถ้าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่แล้วนะคะ คือไม่ต้องซีเรียสเลย นานไหมอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ความสัมพันธ์ของคุณ อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่พลังงานของคุณ นะคะ คุณต้องทำตัวให้แพงอะ ให้สวยให้ดูดี คุณสมบัติที่คนอยากได้อะ คืออะไรบ้าง ความรักดีๆ อย่างเงี้ย นึกออกไหม มันมี มันมีในดีเทลแหละ แต่วันนี้จะสอนเรื่องพลังงานนะคะ มันสอนไปทีละ ทีละอัน ทีละอันเนาะ อันนี้เป็นเรื่องแบบ ความรักใช่ไหม พวกคุณมีปัญหาความรักกันเยอะใช่ไหมเนี่ย เออ ครูคมนี่ชำนาญมาก เรื่องความรัก เพราะว่าเขาสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ แก้ปัญหาคนจะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะใช่ไหมคะปัญหาความสัมพันธ์ เออ จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับจิตหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ธุรกิจการงานเกี่ยวกับจิตหมดเลยเป็นจิตวิทยาหมดเลย ปล่อยคลื่นผิดอะเช่นเราปล่อยคลื่นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอะปล่อยคลื่นขาดปล่อยคลื่นแบบ พลังงานลบอย่างเงี้ย เราก็ได้ลบกลับมา ปล่อยความความรู้สึกระแวงไม่มั่นใจ เราก็ได้สิ่งนั้นกลับคืนมามันคือความรู้สึกของเรามันไม่อิ่มไม่เต็มอะ นึกออกไหมคะรู้สึกว่าแหว่งวิ่นบางคนนี่อยากมีความรักใช่ไหมคะ แล้วอยากได้คนมาเติมเต็มคุณขาดอะคุณจะได้คนที่ขาดมาสู่คุณ นึกออกไหมคะมันจะเป็นแบบนั้น นั่นเองนะคะเนาะ เพราะทุกอย่างแล้วมันมาจากเรา เราเป็นพลังงานแบบไหนเราจะได้แบบนั้นกลับไปถามไปเช็คพลังงานตัวเองก่อนว่าเป็นยังไง พลังงานในตัวเราอะ เป็นอารมณ์แบบไหนอะอารมณ์อยากหน้าหน้าเข้าใกล้ไหม รู้สึกแบบอุ้ย พลังงานขาดขาดพลังงานเรียกร้องความสนใจ มันมันไม่มีเสน่ห์นะ คุณสังเกตดิคนที่เรียกร้องความสนใจอ่ะเขาเรียกเขาเรียกว่าพลังงานไล่ล่าคุณรู้ไหม ไล่ล่ายิ่งไล่ล่ายิ่งวิ่งหนี หน้าที่โลกใบนี้โลกใบนี้มีหน้าที่คือดึงดูดไม่ใช่ไล่ล่า ยิ่งไล่ล่ายิ่งวิ่งหนีคุณเคยเห็นไหมแบบ อ่าคุณเดินไปห้างแล้วมีคนแบบ แบบเหมือนจะกระชากคุณอะมันมาดูบูธฉันหน่อยมา คือแบบฉันไม่ชอบคนไล่ล่าฉันไม่ชอบคนแบบมากระชากฉันเหมือนแบบแบบ มาบังคับฉันอะ เข้าใจไหมคะ มันมันน่ารำคาญอะคุณเคยไหมแบบเดินไปห้างแล้วแบบโหจอแบบจะดึงเราแบบไปดูบูธเขาเขาจะ present ขายของเขาอะอะไรเงี้ย คุณต้องยั่วให้อยากไม่ใช่คุณต้องดึงดูดอะ ไม่ใช่แบบไปกระชากไปไล่ล่าโลกนี้เป็นโลกของการดึงดูดไม่ใช่โลกของการไล่ล่า นึกออกไหมคะ เนาะ energy อะสัมผัส energy ภาษาที่พิมพ์มาก็คือเป็นภาษาที่ขาดแคลนต้องอิ่มเต็มมีความสุขพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น เขาจะรักเราไหม <laughs> รักตัวเองก่อนค่ะรักตัวเองจนล้นนะคะแล้วค่อยล้นไปหาคนอื่นดังนั้นวันนี้ก็คือคุณเทพลังงานไปใส่ตรงไหนสิ่งนั้นจะไหลกลับมาสู่เรา พลังงานแบบไหนพลังงานบวกหรือลบอารมณ์อะค่ะเป็นบวกหรือลบอารมณ์อารมณ์บวกคืออิ่มเต็มถ้าอารมณ์ขาดแคลนก็ได้ขาดแคลน เขาบอกว่าให้สวมวิญญาณการเป็นสวมวิญญาณการเป็นคือรู้สึกได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้วซึ่งคนเข้าใจยากมากประโยคนี้ คือรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว คือปรารถนาครั้งแรก เป็นสารตั้งต้น อยากให้เสร็จ เสร็จปุ๊บอยู่ในคลื่นแบบ ได้รับแล้ว บอกแล้วว่าไปฉากสุดท้ายใช่ไหมคะ อย่างที่เคยสอนไป ไปฉากสุดท้ายว่าได้รับแล้วอ่ะจะรู้สึกยังไง ไปจำความรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆนะคะ จงเป็นแรงดึงดูด จงเป็นตัวดึงดูด อย่าเป็นตัวไล่ล่า ยิ่งไล่ล่ายิ่งวิ่งหนี มีคนมาไล่ล่าคุณอ่ะ คุณจะชอบไหม กับกับคนที่แบบคุณอยากจะเข้าหาเขา อุ๊ย คนนี้น่ารักเนาะ คนนี้ energy ดีเนาะ อยากเข้าหา กับคนนึงไล่ล่าแล้วมันน่ากลัว มันน่าเบื่ออะไรเงี้ย มันไม่มี โลกนี้เป็นเรื่องของการดึงดูด ไม่ใช่โลกของการไล่ล่านะ ดังนั้น E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสอง พลังงานเท่ากับสสาร ทุกอย่างเกิดจากพลังงานก่อนเสมอ พลังงานดีคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานไม่ดีคุณก็ดึงดูดสิ่งไม่ดี นั่นเองทุกอย่างคือพลังงาน ดังนั้นจงเป็นพลังงานบวก พลังงานดีนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งดีกลับมาสู่คุณ นั่นเองนะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ E เท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนะคะ เอาไปปรับใช้นะคะเนาะ